คุณ ส่วนราชการท้องถิ่นต่างๆที่ได้ช่วยกันในการเตรียมพร้อมที่จะ รับนักท่องเที่ยวนะซึ่งเราก็ คาดหมายว่าน่าจะได้รับความสนใจจาก นักท่องเที่ยวทั้งชาวลพบุรีเองและก็ พื้นที่ต่างจังหวัดนะฮะในตลอด สิบ วัน คือตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับก็เรียนเชิญทุกๆคนนะครับว่ามานุ่งโจงห่มสบายนะแต่งไทยร่วมกับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีกันทั้งเมืองนะครับท่านก็จะผมยังเรียนยืนยันนะท่านจะจะสวยจะหล่อได้โดยที่ไม่ต้องทำศัลยกรรมนะครับด้วยการมาแต่งชุดไทยที่จังหวัดลพบุรีของเราครับ